<laughs> น้องนุกออกมาชมสวนทุเรียนค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องนุกเขาใส่หมวกมาด้วยวันนี้ แต่ไม่มีแดดนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ พาชมสวนไปด้วยวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ น้องนุกสวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ โอ้โห วันนี้ใส่ขายาวมานะคะ ไม่ให้ยุงกัด เอากางเกงขาลงหน่อยค่ะ เรียกน้องดำมาสิ น้องดำ นั่น เสียงไก่ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ โอ้โห ขา ถามขาดูสิคะ <laughs> ขาเป็นอะไรคะ <laughs> ขาเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ถามดูสิ ขาทำไมไม่ยืนคะ ขาเป็นอะไรคะ <laughs> ขาเป็นอะไรทำไมไม่ยืนคะ ถามดูสิ เอากางเกงดึงลง ปิดขา เดี๋ยวยุงกัด ถามดูสิ ขาเป็นอะไร ขาเดินไม่ได้เหรอคะ ถามดูสิ ถามดู ไหนไขว่ห้างให้ดูหน่อยเร็ว ไขว่ห้างให้ดูหน่อย ทำเป็นไหม ไหนไขว่ห้างให้ดูหน่อย พี่กาซ่ามาหรือยังนะ พี่กาซ่าอยู่ไหนเนาะวันนี้ พี่กาซ่ามาหรือยัง นู่นอีดำ นู่นอีดำ งาน อันนี้ก็บรรยากาศในสวนนะคะ ช่วงเย็นๆ มีทุเรียนด้วย ดำ มีน้องดำมาด้วยนะคะ สวัสดีน้องนุกด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามน้องนุกด้วยนะคะ